สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ หกสิบสาม หลังจากที่คนของสามตระกูลใหญ่ออกจากตระกูลหลงเหมือนหนีตายไปแล้ว เหล่าศิษย์ที่เป็นผู้คุมกฎมากมายต่างก็พร้อมใจวางอาวุธ เตรียมรับการลงโทษ แต่โทษที่ได้รับไม่หนักหนาอะไร เพราะว่าตระกูลหลงยังคงต้องการศิษย์ที่มีความสามารถ ช่วงเวลาคับแค้นของหลงเฟยก็คลี่คลายแล้ว หลิวลั่วซีกล่าวว่า หลงเฟย ข้าคงต้องกลับแล้ว ในช่วงเวลานี้พวกเราฝึกฝนบำเพ็ญเพียร ไว้พบกันในงานเลี้ยงต้องห้ามช่วงปลายปีนะ เซี่ยเทียนเทียนยิ้มพูดว่า เจ้าซกมกอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปซะละ ไม่อย่างนั้นพวกเรามาอีกทีคงไม่เห็นเจ้าเป็นแน่ เย่จิงเหยียนพูดแล้วก็พูดแหย่ขึ้นมาว่า ถ้าเช่นนั้นศิษย์น้องเล็กก็ย้ายมาอยู่ที่ตระกูลหลงซะเลยสิ อืม วิธีนี้ก็ดีนะ ข้าฟังคำล้อเลียนเช่นนี้แล้ว ทำเอาเซี่ยวเทียนเทียนเผลอรับคำไปด้วยเสียอย่างนั้น หากเมื่อเห็นสีหน้าหยอกเย้าของเย่จิงเหยียนถึงได้รู้สึกตัว พูดออกมาด้วยความไม่พอใจว่า ศิษย์พี่ใหญ่ทำไมไม่ห้ามปรามศิษย์พี่รองเลยนะ ปล่อยให้นางรังแกข้าอยู่ได้ ฝูวินซานก็แทรกขึ้นมา ข้าเองก็ต้องไปแล้วเหมือนกัน ถึงแม้ว่า นางจะพุ่งขึ้นไปบนเวทีแบบบุมบามไม่ยั้งคิด แต่นางก็ไม่รู้สึกเสียใจเลย ทว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือการพิจารณาโทษจากกลุ่มผู้อาวุโสของเฟิงหยวนซางเหมิง แม้ว่านางจะเป็นถึงหัวหน้ากลุ่มก็ตาม หากเป็นวินาทีที่นางกระโดดขึ้นไปบนเวทีก็ได้เตรียมใจไว้แล้ว หลงเฟยในใจรู้สึกซาบซึ้งบุญคุณของหญิงสาวทั้งสี่ในครั้งนี้มาก หากวันนี้ไม่ได้พวกนางมาช่วยไว้ ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะรับมือได้ทั้งหมด แต่จะยอมจำนนก็ไม่ได้ ถึงตอนนั้นตระกูลหลงคงจะเกิดเหตุวุ่นวายจนอาจถูกตลบหลัง จัดการจนสิ้นตระกูลเลยก็เป็นได้ หลงซานเฟิงหัวเราะ หลานสะใภ้ทั้งสี่ พวกเจ้าจะไปไหนเล่า ตระกูลหลงไม่ใช่บ้านของพวกเจ้าหรอกหรือ พำนักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ หลานสะใภ้ สามคำที่พูดออกมาของท่านทวดนี้ ทำเอาเซี่ยวเทียนเทียนหน้าแดงระเรื่อด้วยความเขินอาย ตอนนี้นางชักจะเริ่มชอบตาแก่บ้าๆบอๆผู้นี้เสียแล้ว มือเรียวของนางได้แต่จิกชายเสื้อม้วนบิดตัวไปมา ไม่กล้าเงยหน้าไปสบตากับหลงเฟย หากเพียงหลงเฟยเอ่ยปากตอบรับออกมา หัวใจของทั้งสี่นางก็คงรู้สึกแช่มชื่นไม่น้อย แต่ทว่ามีเพียงแค่เซี่ยวเทียนเทียนแค่คนเดียวเท่านั้นที่แสดงท่าทีเขินอาย นอกนั้นยังไม่แสดงอาการอันใด หลิวลั่วซีกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ท่านประมุขหลง หลานสะใภ้ของท่านเป็นหนานกงเหยียน พวกเรากับหลงเฟยเป็นเพียงสหายเท่านั้น ท่านอย่าได้ทำให้เข้าใจผิดไป ขายหน้าท่านแล้ว พวกเราไม่ขอรบกวนท่านแล้ว ต้องขอตัวก่อนเจ้าค่ะ เซี่ยวเถียนเถียนแบะปากขมุบขมิบว่า นั่งสารเลวหนานกงเหยียนนั่นน่ะเหรอ ข้าล่ะเกลียดนางจนอยากจะสับเป็นหมื่นๆชิ้น ยังไม่ทันที่นางจะพูดจบก็ถูกหลิวลั่วซีดึงออกมา พร้อมกับกระซิบกระซาบ วันหลังพี่คงต้องสอนให้เจ้ารู้จักสงบปากสงบคำหน่อย จะบอกอีกครั้งนะว่าหนานกงเหยียนคือคู่หมั้นตัวจริงของหลงเฟย เป็นสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้ พวกเราไม่มีคุณสมบัติมากพอ ฝูอวินซานฟังแล้วก็หัวเราะคิกคัก และขอตัวจากไปเช่นกัน หลงเฟยกำหมัดทั้งสองข้างแน่น พึมพำเบาๆกับตัวเองว่า หนานกงเหยียน ผู้คนในบริเวณลานประลองทยอยกันออกไปหมดแล้ว สำหรับตระกูลหลงแล้ว มันเป็นวันที่น่าตื่นเต้นที่สุดวันหนึ่ง และยังทำให้ศิษย์ตระกูลหลงต่างมีความหวัง ในใจของทุกๆคน ต่างก็มีความคิดไปในทางเดียวกันว่า ตระกูลหลงจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง ในห้องพักของหลงซานเฟิง หลังจากกลับมาจากงานประลอง ในขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปด้านใน ฉับพลันร่างกายของหลงซานเฟิงก็สั่นเทาจนยืนไม่อยู่ ท่านล้มลงไปบนพื้น พร้อมกับอาเจียนเลือดสีดำข้นออกมา เหงื่อผุดพรายขึ้นมาทั่วตัว หลงเฟยที่เห็นแบบนั้นตกใจร้อนรนมาก เขารีบเข้าไปพยุงหลงซานเฟิงขึ้น ท่านปู่ ท่านเป็นอะไรไป <laughs> หลงซานเฟิงพยายามยืนขึ้นอย่างยากลำบาก ใบหน้าซีดขาว คล้ายกระดาษ มองดูแล้วราวกับกำลังแก่ลงไปในสิบปี กล่าวอย่างอ่อนแรงว่า ไม่เป็นไรหรอกหลานข้า ข้าไม่เป็นไร หลงจ้านไห่ที่ตามมาข้างหลัง รีบรุดเข้ามาในห้อง พร้อมปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา เข้ามาช่วยพยุงร่างอีกคน ปล่อยพลังระดับจ้านจงขั้นรุนแรงกดดันออกมาถึงสามครั้ง ข้าบดขยี้พวกเจ้าเหลือขอห้าคนนั้นต่อเนื่อง ท่านพ่อท่านยังจะพูดอีกหรือว่าไม่เป็นอะไร หากเมื่อครู่ร่างกายทนไม่ได้ ท่านจะไม่แย่เอาหรือ หลงเฟยตกใจรีบพูดแทรกขึ้นมา ท่านลุงใหญ่แรงกดดันระดับจ้านจงนั้นที่รุนแรงนั้นคืออะไร ทำไมท่านปู่ ถึงทำกับเขาได้เช่นนี้ ไม่ใช่ว่าท่านปู่บรรลุสถานะจ้านจงแล้วหรอกหรือ ได้ยินหลานชายเอ่ยเช่นนั้น หลงซานเฟิงได้แต่ยิ้มเจือนๆกล่าวว่า น่าเสียดายที่ปู่ยังหยุดอยู่ที่จ้านจุนระดับเก้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ไม่เคยก้าวหน้าเลยตลอดหนึ่งปีเต็ม หลงจ้านไห่กล่าวว่า ท่านพ่อ ข้ารู้ว่าท่านทำไปด้วยความจำเป็น หากแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นฉับพลัน หากท่านยังใช้พลังข้ามขั้น ปลดปล่อยแรงกดดันรุนแรงของระดับจ้านจงเช่นนี้อีก เกรงว่าอายุขัยของท่าน แคกแคก หลงซานเฟิงไอขึ้นมา ข้าไม่ตายง่ายๆเช่นนั้นหรอก ด้านหลงเฟยเอง เขาคิดไม่ถึงเลยว่า แรงกดดันที่ปู่ปล่อยออกมานั้น จะเป็นแรงกดดันที่แรงที่สุด แรงกดดันระดับจ้านจงที่เขาปล่อยออกมาเพื่อบดขยี้จูกัดเทียนหลง หลีซื่ออูตึง หนานกงเหยียน หนานกงเล่ยและราชนิกูลจนพวกมันหวาดกลัวนั้น กลับเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ในขณะเดียวกันก็เป็นการกระทำเพื่อปกป้องหลงเฟยไปด้วย การมีอยู่ของสถานะจ้านจงสำหรับอาณาจักรหัวหลีนั้น ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวด ขอแค่มีนักรบระดับจ้านจงปรากฏ สามตระกูลใหญ่ก็ไม่กล้าต่อกร แต่ทว่าการปลดปล่อยแรงกดดัน ระดับรุนแรงเป็นสิ่งที่ต้องมีของแลกเปลี่ยนมหาศาล ตัวหลงซานเฟิงเข้าใจดี เขาจะต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดเช่นนี้อย่างแสนสาหัส อีกทั้งตอนนี้เขาเกรงว่าสถานะของเขาจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้แล้ว ที่สำคัญที่สุดคืออายุขัยของเขาหายไปหลายสิบปี แต่ก็นั่นแหละ สถานะของเขาที่มีอยู่ตอนนี้ถดถอยไปเหลือแค่จ้านจุนขั้นหกหรือเจ็ดแล้ว ถ้าเกิดมีนักรบจ้านจุนขั้นแปดหรือสูงกว่ามาสู้กับหลงซานเฟิงในตอนนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะล้มเขาได้ไม่ยากเย็นเลย ราคาที่ต้องจ่ายจากการปลดปล่อยแรงดันระดับจ้านจงขั้นรุนแรงนั้น มันช่างสูงมากจริงๆ ท่านปู่ หลงเฟยรู้สึกเจ็บใจจนพูดไม่ออก นี่เป็นคนที่เขารักมากที่สุดในโลก เมื่อเห็นใบหน้าซีดเสียวของท่านปู่แล้ว จิตใจของหลงเฟยก็วิตกกังวลมาก ถ้าเขาแข็งแกร่งมากกว่านี้ ถ้าเขาสามารถปราบปรามคนพวกนั้นได้ด้วยตัวเอง ท่านปู่ก็คงไม่มีสภาพเป็นเช่นนี้ ไม่ต้องเจ็บหนักถึงขนาดนี้แน่นอน ต้องแข็งแกร่ง ต้องแข็งแกร่ง ข้าจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ หลงเฟยสัญญากับตัวเอง สองมือกำแน่น เล็บจิกเข้าไปในเนื้อจนเลือดไหลออกมา หลงซานเฟิงยิ้มกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลหรอก ปู่ไม่เป็นไร ตอนนี้หลานโตขึ้นมากแล้ว เจ้าไม่รู้หรอกว่าตอนที่ปู่เห็นเจ้าที่ลานประลองนั้น ทำให้ปู่ดีใจมากแค่ไหน แม้เจ้าไม่มีเลือดมังกรภายในกาย ชีพจรถูกทำลาย การไหลเวียนเลือดไม่ปกติ แต่แล้วยังไงหลานก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันของหลงจ้านอู่ ทำให้ศิษย์ตระกูลหลง มาเข้าด้วยกับหลาน กลับมามีหน้ามีตาในเมืองหัวหลีได้อีกครั้ง เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าต่อให้ปู่ตายไปก็ตายตาหลับแล้ว <laughs> ฮึฮ่าฮ่าฮ่า พูดจบหลงซานเฟิงก็หัวเราะไม่หยุด แคกแคกแคกหัวเราะมากไปหน่อยก็เลยไอขึ้นมาอีกครั้ง ดูแล้ว เหมือนกับคนแก่อายุเจ็ดสิบปีก็ไม่ปาน เห็นแบบนี้แล้วหลงเฟยยังอดรู้สึกสะเทือนใจไม่ได้ แล้วดาบพิฆาตแล้วดาบพิฆาตมังกรล่ะ พวกเราตระกูลหลงเฝ้าตามหามันมานานนับพันปีก็ยังไม่เจอ สุดท้ายกลายเป็นเจ้าไปพบเข้าเสียได้ นี่คงเป็นสิ่งที่สวรรค์กำหนดไว้แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พูดไปหลงซานเฟิงก็หัวเราะดีใจไปด้วยเป็นอย่างมาก ชั่วชีวิตนี้เขาไม่เคยรู้สึกดีใจเท่านี้มาก่อนเลย เสี่ยวเฟยแล้วหลานไปได้ดาบพิฆาตมังกรนี้มาได้ยังไง หลงจ้านหายถามด้วยความสงสัยเป็นอย่างมาก หลงเฟยก็ไม่รู้จะตอบยังไง ได้แต่เกาหัวแก้เก้อตอบไปข้างๆขู่ๆว่า ท่านปู่ท่านลุงใหญ่ ตอนนั้นหลานไปพบมันโดยบังเอิญที่เขาหัวหลี่ ขณะที่กำลังไปฝึกฝนเพื่อเริ่มเลื่อนสถานะใหม่ครับ เรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้จะพูดกับใครมันก็พูดยาก กับคนอื่นๆก็เช่นกัน แล้วยิ่งเป็นดาบพิฆาตมังกรที่ได้มาจากการสังหารมังกรเจียวหลงด้วยแล้ว เขาก็ยิ่งไม่รู้จะอธิบายมันยังไง แม้จะอธิบายไปก็คงยากที่พวกเขาจะเข้าใจได้ หลงเฟยเองก็ไม่รู้จะแจกแจงเรื่องราวยังไง งั้นก็ข้ามมันเลยไปจะดีกว่า หลงซานเฟิงหัวเราะไม่หยุด ยินดีกับเรื่องราวที่พบพานเป็นอย่างยิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าสวรรค์เข้าข้างตระกูลหลงแล้ว เพียงแต่ดาบพิฆาตมังกรมีอานุภาพร้ายแรงมาก ดังนั้นท่านบรรพชนจึงได้แบ่งออกเป็นสองส่วน พวกเราต้องไปค้นหาอีกส่วนหนึ่ง ดาบพิฆาตมังกรที่สมบูรณ์จึงสามสามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังได้ ตระกูลหลงก็จะรอดพ้นไม่มีวันล่มสลายลง หลงเฟย ฟังไปก็ทำเพียงแค่ยิ้มรับ หากแต่เขาครุ่นคิดในใจว่า ท่านปู่ ท่านวางใจเถอะ หลานจะหาอีกส่วนนั้นให้เจอ แล้วหลานก็จะรู้ด้วยว่าไปหาได้จากที่ไหน สำหรับเบาะแสอีกเรื่องนี้แก้ได้ไม่ยากเลย อีกส่วนหนึ่งของดาบพิฆาตมังกรนั้นอยู่ในราชสำนักหนานกง ตอนที่บรรพชนตระกูลหลงออกปราบปรามสิ่งชั่วร้ายจนหมดสิ้น เป็นไปได้หรือไม่ที่ราชสำนักหนานกงเป็นคนกล่าวขึ้นเอง เพราะอย่างนั้นต้องมีคนในราชสำนักรู้อย่างแน่นอน หลงซานเฟิงเอื้อมมือไปจับมือหลงเฟยไว้แน่นกล่าวอย่างยินดี ดีดีดีมาก อย่างนี้สิถึงจะสมเป็นลูกหลานของตระกูลหลง หลงจ้านไห่ทันใดนั้นสีหน้าของหลงซ่านเฟิงก็เปลี่ยนขึ้นมาเคร่งเครียดขึ้นมา หลงจ้านไห่เอง ก็พอเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไรจึงตอบว่า ลูกอยู่นี่ หลงซานเฟิงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจงใช้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่มีอยู่ทั้งหมดของตระกูลหลง เพื่อดูแลสั่งสอน ปกป้องหลงเฟยไว้ทำให้เขากลายเป็นนักรบมังกรให้สมบูรณ์แบบให้จงได้ เพื่อให้พร้อมขึ้นเป็นประมุขใหญ่แห่งตระกูลหลงคนใหม่ หลงจ้านไห่ตอบว่า ลูกรับทราบ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ